แล้วทีนี้ต้องมาบอกว่าวันนี้ทุกคนพี่ยักษ์อ่ะได้จัดคุณปู่มาอีกหนึ่งคันได้มานะทุกคนคันนี้อายุประมาณเก้าสิบปี
โอ้โห จะไหวเหรอ
อืมเดี๋ยวพาไปดูมาเดินมาเลยแต่ก่อนจะเดินมาอย่าเพิ่งให้เห็นนะแบบว่าหลบๆหน่อยแล้วกันพี่เต๋าก็หลบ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 หน่อยนะฮะทุกคนแล้วนี่
เออ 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 โอเคโอเค
ทีเด็ดของเรา ครับคุณดูวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมสัน้พัน
เอ ยทางนี้
อ้าว โอเคครับทุกคนขอกราบสวัสดีเหมือนเดิมนะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะเหมือนเดิมครับผมสันขวานยักษ์นะครับวันนี้เราก็ไม่ค่อยอยากจะแอคหรอกทุกคนคือแบบว่าตั้งแต่แบบว่าปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต
โอ้ ก็แบบว่าได้ใส่เสื้อยี่ห้อเลยนะเนี่ย
ก็แบบ
เออ
เนี่ยเราได้ใส่เสื้อยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่เราแบบว่าอยากใส่มานาน
เออ ยังไม่ซักเลยดูสภาพยังไม่ซัก
ใช่ คือแบบใส่ได้เพราะว่าเป็นเบาหวาน
เออวัยรุ่นเบาหวาน
ตั้งแต่ป่วยมาปุ๊บน้ำหนักลงไปยี่สิบกว่าโล
โอ้โห
แล้วก็สามารถใส่เสื้อตัวนี้ได้
จากร้อยยี่เหลือเท่าไหร่ เหลือร้อยหนึ่ง
จากร้อยเยอะเหลือเก้าสิบเจ็ด
โอ้ลงอีกเหรอ โอ้
นะครับก็ตอนนี้นะครับทุกคนตั้งแต่เรานั่นมาเราก็แบบว่ามีการใช้ชีวิตแบบเริ่มจะแบบว่าฟุ้งซ่านนะทุกคนเข้าแบบว่าไปทางศีลทางธรรมหรือว่าเข้าไปในป่านั่นเองนะทุกคนคือตอนนี้สภาพบ้านนะฮะทุกคนกำลังจะเป็นอู่แล้ว
อืม อืม อืม
อู่แบบจริงจังเลย
เออ
เออมาอันดับแรกเลยเดี๋ยวพามาเดินดูนี่อย่างตรงนั้นที่มองเห็นอยู่เนี่ยนี่คือแคมป์ของเขา
เออ เออ
เขาได้กางเต็นท์ไว้แล้วก็เป็นแคมป์ทหารของเขาส่วน
เออ
body รถ Jeep คันขาวก็อยู่ตรงนั้น
อือฮึ
อ่าแล้วทีนี้ต้องมาบอกว่าวันนี้ทุกคนพี่ยักษ์อ่ะได้จัดคุณปู่มาอีกหนึ่งคัน
อือฮึ
ที่แบบว่าเป็นคุณปู่สุดคลาสสิกของเราเหมือนเดิม
อย่าเรียกว่าคุณปู่พี่เบิ้ม
เอาพี่เบิ้มก็ได้อ่ะ
เออ พี่เบิ้ม
พี่เบิ้มคันที่สอง
เออ
ต้องบอกว่าโคตรสุดเลยคันนี้บอกเลยว่าได้มานะทุกคนคันนี้อายุประมาณเก้าสิบปี
โอ้โห จะไหวเหรอ
อืมเดี๋ยวพาไปดูมาเดินมาเลยแต่ก่อนจะเดินมาอย่าเพิ่งให้เห็นนะแบบว่าหลบๆหน่อยแล้วกันพี่เต๋าก็หลบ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 หน่อยนะฮะทุกคนอ่า
เออ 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 โอเคโอเค
หลบหลบหน่อยเอาเดินแซงไปให้เดินแซงให้เดินแซง เน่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 ไปเดินไปเดินไปเดินไปก็ไม่ค่อยอยากจะแอคหรอกทุกคนคือแบบว่านี่ครับ นี่พี่เบิ้ม
โห พี่เบิ้มมีตะเกียงด้วยเหรอ
นี่ตะเกียงของเราเนี่ยนี่คือกระปิกระเกียงตะเกียงตะเกียง
เออ
ตะเกียงเจ้าพายุนะทุกคนมีสองอันอยู่ตรงนู้น
เห็นว่าเมื่อคืนนี้ไม่หลับไม่นอนนะ
ไม่หลับไม่นอนเมื่อคืนนี้เขายกเกียร์นี่นี่เดี๋ยวเขาพาให้ดู
ตีไหนอะ เช้าหรือเปล่า
ตีสี่
โอ้
โอ้โหเสียงปั๊มลมทำงานเดี๋ยวจะเปิดให้นี่ดู ดันแดนแทนแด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 นเนี่ย ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเครื่องเครื่องกำลังจะมานะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเรายกเครื่องขึ้นแล้วก็เซตระบบเกียร์ให้เข้าที่นะครับผมเราใส่เกียร์เราติดตั้งเกียร์เซตเครื่องให้มันเข้าที่เข้าระบบส่วนคนนี้นะครับผมคนนี้ก็ป่วยอีกแล้ว
เออ
ล่าสุด ปั๊มน้ำรั่ว เดี๋ยวเราต้องไปซื้อปั๊มน้ำ เอากระจกลง ขี่แบบว่าเปิดประทุนหน่อยวันนี้
เออเออ
อ่าเปิดประทุน เมื่อคืนนี้ที่ทำไปคือยกเครื่องไม่ใช่ยกเครื่องยกเกียร์
เปิดปั๊มลมทำไมปิดเธอมาเสียงดัง
เอามันเดี๋ยวมันก็ตาดแป๊บเดียว ยกเกียร์ออกมาเนี่ยน้ำมันเลอะไปหมดเนี่ยยกเกียร์ออกมาคือคันนี้เราไม่มีเกียร์นะยกเกียร์ออกเพราะว่าซ่อมเกียร์ใหม่และนี่ ทีเด็ดของเรา ไป
โอ้ยจะไหวเหรอสนิมกินหมดแล้ว
นี่ คือต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้เป็น เอฟ คิว หนึ่งห้า เหมือนกัน คือคันนี้ซื้อมาแบบว่าสภาพเดิมๆแห้งๆนะครับผมแห้งแค่ไหนมาดูกัน
อือหือแตกโป๊ะ
แห้งแค่ไหนมาดูกันนี่
โอ้ยจะไหวเหรอเนี่ยคันนี้จะบูรณะอีกกี่แสน
คันนี้นะเขาบอกว่าเขาจะทำเป็นออฟโรดเขาจะยกขึ้นแปดเมตร
อ่ะ โอ้
นะครับผมเวลาขึ้นก็ต้องใช้บันได ขึ้นไปข้างบนนะแล้วก็เครื่องตอนนี้นะครับผมคือเครื่องคอนเซปต์ของเราคือรถคันนี้เครื่องเราจะไม่เอาเราจะเอาออกเราจะวางเครื่อง common rail หนึ่งจุดเก้า
เออ
เทอร์โบเราจะทำเป็นรถใหญ่เกียร์ซิ่งรถบ้านนะครับโบใหญ่เกียร์ซิ่งรถบ้านนะฮะทุกคนกูพูดเล่นนะ เครื่องนะครับผมนี่เป็นเครื่องเดิมนะครับผมจะพาพี่เต๋าพาให้พาไปดูอันนี้คือจานจ่ายนะทุกคนนะนี่หกสูบนะทุกคนสายคอยหัวเทียนนั่นเองครับก็มีหกสูบอันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะทุกคนนะเป็นหกสูบนี่ใช่ไหมหัวเทียนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับผมเป็นคาร์บูเรเตอร์นะฮะเป็นคาร์บูเรเตอร์ที่เราเห็นอยู่ทั่วไปนะครับผมแล้วก็
อืม อืม
body ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมส่วนประตูประตูเรายังแบบว่ากิ๊กๆอยู่เลยเบามาก
อืม
เนี่ยเบามากนะครับทุกคนนี่ปิด ปิดเปิดได้สบายแล้วก็อีกหนึ่งอย่างของคันนี้เธอเข้ามาดูนี่ บอกเลยว่าคันนี้นะของครบกว่า พี่เบิ้มคันหนึ่งของเรานี่ ชุดแบบว่าชุดปริ้นอ่าชุดปริ้นชุดอ่าเป็นเป็นแผ่นปริ้นแผ่นอะไรแผ่นเพจอะครบหมดเลยแล้วก็อ่าเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนเป็น
เออเออเออครบเลย
present ให้ดู
อือหือสนิม
อันนี้คือแท่นแบตแท่นแบตตรงนี้ที่มันซึม แล้วก็ระบบแอร์ของเราใช้งานได้
ไหน
นี่นี่นี่ นี่ปึ๊บเวลาเปิดแอร์ใช่ไหม
เออ
อืด
โอ้
นี่เวลาเปิดแอร์ นะ นี่
โอ้ย
เก๊ะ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 เก็บของก็แต่ว่านิ่งอยู่เลย
เออกิ๊กกิ๊กอยู่นะ
อ่า อันนี้ก็เขาแถมมาเป็นไฟสองหน้าปัดนะทุกคนนะมาประกอบ แล้วก็พวงมาลัยเกียร์นะครับผม slow ได้ เบรกมือได้นะทุกคนนะก็บอกกันเลยว่ารถคันนี้นะครับทุกคนคือแบบว่าครบอะครับโคตรสุดนะฮะเป็นรถที่ แบบว่ามันสุดจริงๆนะครับก็รถคันนี้นะครับผมพี่ยักษ์บอกเลยว่าพี่ยักษ์จะทำไว้นะครับประมาณใช้เวลาทำเธอเชื่อไหมเขาจะใช้เวลาทำสามเดือน
เออ
รถคันนี้ต้องออกมาสวยและจบเหมือนคันนั้น
ได้
อ่า แล้วทีนี้นะครับทุกคนใครที่อยากได้และชื่นชอบในรถจิ๊บทหารพวกนี้นะฮะ พี่ยักษ์บอกเลยว่าคันนี้สวยมากใครที่อยากได้บอกเลย เปิดราคาไว้ที่สองแสนเจ็ดหมื่น
เฮ้ยมันถูกจังไม่ได้
ถูกมาก
ไม่ได้คันนี้ไม่ได้
คันนี้เขาบอกเลยว่ามันจะ
ต้องสามกว่าสามห้า
มันจะเป็นคันแรกที่แบบว่าเขาทำไง
โอ้โหน่าเก็บมากเลยนะเนี่ยสองแสนเจ็ด
เป็นคันแรกที่ที่ที่เขาทำแล้วก็เขาอยากจะปล่อยแบบว่าเขาเป็นคนทำเองแล้วก็คันนี้เป็น limited ก็คืออยากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้สามารถครอบครองได้
เออปั้นเองกับมือ โอ้โห สุดยอดไปเลย อืม
เอาง่ายๆนะครับถูกสามารถครอบครองได้แล้วพี่ยักษ์เนี่ยสองแสนเจ็ดนี้ได้อะไรให้แบบคุณพุ่นปู่เลยคันนี้คุณเบิ้มเลยทุกอย่างใหม่หมดใหม่เอี่ยมทุกอย่าง
เออ โหสุดยอดไปเลย เออ
นะครับผมแบบนี้เลยทำสีทำช่วงล่างทำเครื่องทำอะไรให้หมดดีๆเลยนะครับแล้วสามารถใช้งานได้จริง
อืม
ขับบนถนนได้จริงนะทุกคนก็ประมาณนี้หาพี่เต๋าเดี๋ยวเรามาเดินเข้าร่องทางนี้ดีกว่าสองแสนเจ็ดนะครับผมสองแสนเจ็ดจะได้หมดเลยระบบ
อืม
Air Compression ด้านข้างนะครับผมเราอยาก present มาก อันนี้เป็นระบบแอร์นะฮะเราสามารถเปิดจากข้างในนะครับผมเป็นเป็นเป็น Air Compression ตัวที่สอง
โอ้โห
เห็นไหม
สุดยอดไปเลย
นี่เวลาเราก็เปิดรับลม
โอ้โหน่าจะเย็นนะ
อ่าเปิด
เย็นมากเลย
ลมก็จะเข้าไปปุ๊บมันก็จะแบบว่าระบายช่องช่อง
เออ อ๋อ
อ่าเออก็ประมาณนี้ประตูนะครับผมเหมือนเดิมแก๊ป
อ๋อ ประตูดีจังไม่มีเสียงอ่ะ
นี่แล้วก็กระจก
เออ รู้สึกว่าเบากว่าพี่เบิ้มอีกนะ
เบากว่าเยอะแล้วก็กระจกคันนี้บอกเลยว่า ลื่นมาก
เอออุ้ยดีดีคันนี้สุดยอดไปเลยอุ้ยดีกว่าพี่เบิ้มนะนี่
เห็นไหม กระจกนี่ลื่นมากนะครับผมแล้วก็ของครบ
พี่เบิ้มยังไม่ดีขนาดนี้เลย เอาจริง
ของครบมาก สองแสนเจ็ดพี่ยักษ์บอกเลยพี่ยักษ์ทำให้ฟรีนะครับผมถัง
อันนี้พี่เบิ้มสองเนาะอันพี่เบิ้มหนึ่ง
อ่า ถังน้ำมันข้างหลังนะฮะทำให้ใหม่
อือหือท่อไอเสีย
เนี่ยเห็นถังน้ำมันไหม
ใช่ไหม ไหน
ข้างบนเนี่ยเนี่ย ถังน้ำมันคือยกลูกใหม่ให้เลยนี่สีดำ
อือหืออืม
เราจะไม่ใช้ลูกเดิมเพราะว่าลูกเดิมมันปะไม่อยู่แล้วมันรถมันนานแล้วคัสซี เขียวๆเดิมๆเลยแคสซี่สวยมากดูข้างล่างนี่เห็นไหม
อือหือ เออ
โรงงานซ่อมอะไรเนี่ยซ่อมซ่อมสร้างรถทหารปีไหนไม่รู้
รถยนต์การเกษตร
เออแล้ว
รถยนต์เกษตร
ประมาณนั้นคือคันนี้บอกเลยว่าประวัติดีไม่ไม่ผ่านการแบบว่าสงครามมาเยอะนะทุกคนคันนี้ประวัติดีแล้วที่สำคัญเลยนี่ ตัวหนังสือโบราณกรมการปรับสนส่งอะไรเนี่ยยังอยู่เลยเห็นไหม
อือฮะ
เนี่ยที่เขาเขาเอาเพ้นไว้เนี่ยว่าคำเตือนการใช้งานเครื่องยนต์เครื่องยนต์อะไรเงี้ยสุดยอด
เออ เออยอด
คันนี้สวย สวยมากใครที่ได้บอกไปบอกเลยว่าพี่ยักษ์คันนี้พี่ยักษ์จะวางเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบแล้วก็เป็นเครื่องที่แรงมากคือเหยียบปึ๊ดนี่ควันดำปูดปูดปูดเลยแล้วยกล้อไปเลยแล้ว low high เกียร์ four wheel low high ใช้ได้งานได้ทั้งหมดนะทุกคนพร้อมลุยนะครับผมใครที่อยากได้ก็จองไว้เลยนะฮะจองไว้เลยบอกว่าจองเลยนะครับผมจองจองจองถ้าจองปุ๊บก็โอนเงินมาด้วยนะทุกคนนะก็ประมาณนี้สำหรับใครนะฮะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe พี่ด้วยแล้วก็อย่าลืม add ไปเล่นเกมตรงที่พี่ add ไว้ด้วย แอท เอ แซด หนึ่งหกแปดแปด อืม add ไปเล่นทุกคน และที่สำคัญฝากกดติดตามอู่เล็กๆของพี่ด้วยนะครับผมสันขวาน ยู เอส Army นะทุกคน
สันขวานกาลาด
สันขวานกาลาดนะผมก็เป็นลงรถเน่าๆของเราลงหนึ่งนะฮะทุกคน ก็ไปแล้วนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้พี่ยักษ์ทำคลิปอะไรก่อนไปบอกเลยว่ามึงไม่ต้องถามแล้วนะว่ากูทำไมไม่ไปหาสจ กูไปนะครับผมเราไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับผมเราไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเพียงแต่ว่าเราอยากใช้ชีวิตของเราแค่นั้นเองนะครับผมเราอยากหาความสุขของเราทำคอนเทนต์ของเราติดตามในเราไม่อยากไปมีคำพงคำพูดว่าเกาะคนนู้นดีเกาะคนนู้นดังอะไรเงี้ยเออเออ
โอเคอย่าพูดเธอทุกคลิป เอา
เออกูพูดทุกคลิปมึงก็คอมเมนต์ทุกคลิปไอเด็กเวรมึงดูบ้างไปแล้วบ๊ายบาย
เอาจริง เออ เออ เออ